ดีนะคะเพื่อนมานี่สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งปลูกต้นอะโวคาโดไว้เนาะครับ สามเดือน ทำการซ้ำเนาะค่ะเนาะ ใส่กระถาง ซ้ำไว้สามเดือน ราก รากก็บ่หลายเด้ล่ะรากมันก็ซ้ำนี่ นะ ต้นกระด้างครับ สามเดือนเนาะก็เนาะที่เพาะไว้เนาะ ออกออกเป็นต้นกานี่ ต้นกาอะโวคาโด เนาะ เดี๋ยวเขามาอัปเดตกันตอนที่ เป็นใหญ่เนาะ นี่ค่ะต้นกล้าสามเดือนจะได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ช้ำไว้สามเดือน ใส่กระถาง เหยือกน้ำที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เหยือกน้ำที่เขาบ่ใส่แล้วเอามาเฮ็ด เป็นกระถาง ต้นกล้าอะโวคาโด นี่ก็สิเป็น ต้นกล้าทองอุไรเนาะค่ะเนาะ ที่ใส่ ที่ใส่เม็ดเป็นวาน นี่เนาะ ทองอุไร ต้นกล้าสามต้นกล้า ใส่เม็ดวาน เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันไหมเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิใหญ่ขึ้นซ้ำใด อีกจัก เดี๋ยวสิอัปเดตขึ้นมาให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ชอบคลิปนี้กดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ช่องวาสนา ชาแนลขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ต้นอะโวคาโด สามเดือนเนาะ เพาะแล้วเพาะเม็ดแล้วสิได้ประมาณซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ